สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชยาภากินดีค่ะเจอีทฝรั่งหนองข้างคอกนะคะ ก่อนนี้ก็ปลูกมันนะคะแล้วมันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ ก็หันมาปลูกฝรั่งหนองข้างคอกค่ะเพราะสมัยก่อนแม่ปลูกอยู่ แล้วก็ทำต่อเนื่องจากแม่มาเรื่อยเลยค่ะ เริ่มทำมาจนถึงตอนนี้ 30 ปีได้แล้วค่ะพื้นที่ปลูกทั้งหมดก็ประมาณเกือบ50 ไร่ได้
ก็มันทำมันปีมันได้ครั้งหนึ่งก็เลยมันไม่พอใช้พอกิน แล้วก็เลยมาปลูกฝรั่งดีกว่าปลูกฝรั่งไป8 เดือนแล้วก็ลงมือเก็บเกี่ยวได้แล้วทีละเล็กละน้อยพอ2 ปี3 ปีเนี่ยมันจะเต็มที่เราก็จะได้ตัดได้เต็มที่แล้ว
ฝรั่งหนองข้างคอกมี2,000นะคะ คือกรมสาลี่กับ <coughs> ฝรั่งขี้นกเนี่ยมันจะอยู่ในตำบลหนองข้างคอกที่เขาปลูกกันมามีอยู่ 2,000 แต่ว่าที่ปลูกกันดั้งเดิม ทุกวันนี้ก็คือกรมสาลี่ แต่ว่าเขาเรียกกันว่าฝรั่งหนองข้างคอก คือมันอยู่ในตำบลหนองข้างคอกฝรั่งหนองข้างคอกมันโดดเด่นว่าคือมันหวานกรอบ มันจะอร่อยกว่าที่อื่นที่อื่นมันเป็นดินเหนียว ของเราเนี่ยมันเป็นดินปนทราย มันเหมาะสำหรับปลูกฝรั่งเพราะมันจะหวานกรอบอร่อย สภาพอากาศดีเหมาะสมคือฝนไม่ชุก ฝนตกน้ำก็ไม่แช่ แล้วก็น้ำเราก็ขุดสระเอาไว้รองรับไม่มีการแห้ง
สวัสดีค่ะ วันวิไลสิทธิบุรีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการจากสำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะคะ มาเที่ยวชมสวนฝรั่งหนองข้างคอกนะคะ ให้มารู้จักกันว่าฝรั่งหนองข้างคอกคืออะไร แล้วก็มีวิธีการปลูกการดูแลรักษายังไงนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในผลไม้อัตลักษณ์ของจังหวัดชลบุรีที่เราอยากให้ทุกท่านได้มารู้จักแล้วก็ได้ลองชิมนะคะ แล้วท่านจะติดใจในความเป็นฝรั่งหนองข้างคอกที่มีรสชาติทั้งหวานกรอบแล้วก็อร่อยแน่นอน แต่ว่าเราจะมีวิธีการดูแลรักษายังไงนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมกันถึงสวนถึงถิ่นเลยนะคะ ว่าดูแลอย่างไรให้ฝรั่งออกมาอร่อยไปชมกันค่ะ
ฝรั่งเนี่ยมันคือพันธุ์ดั้งเดิมสมัยพ่อแม่ก็ปลูกกันมาจนมาถึงลูกหลานเนี่ยค่ะประมาณ60กว่าปีเราก็ทำต่อเนื่องกันมาเรื่อยเลยจนถึงเนี้ยรุ่นเนี้ยค่ะเราก็ต้องดูแลอย่างดีอ่ะใส่ใจมันด้วยนะถ้าไม่ใส่ใจนะมันก็ไม่อร่อย
ที่หนองข้างคอกเรามีทั้งหมดกี่สายพันธุ์มียังไงบ้าง
มีกรมสาลี่เนี่ย1สายพันธุ์แล้วก็มีตอนนี้ก็ปลูกกันคือกิมจูกิมจูเนี่ยเอามาจากนครปฐมก็ปลูกกันเป็นอัตลักษณ์คือหนองข้างคอกก็คือกรมสาลี่แล้วก็กิมจูเนี่ย2,000เวลานี้ปลูกอยู่ 2,000เนี่ยค่ะแล้วก็กำลังมีหงเป่าสือเข้ามาอีก 1,000 กำลังเป็นที่นิยมของตลาดอยู่หงเป่าสือคือฝรั่งไส้แดงนะคนมีที่อยากจะปลูกฝรั่งนะคะคือหนึ่งเราต้องไถที่ไว้ก่อนไถ 2-3 รอบบักเอาไว้ก่อนแล้วทีนี้เราก็เตรียมกิ่งพันธุ์เราจะปลูกก็4x4นะคะแล้วก็ขุดลงไปประมาณ50 เซนแล้วเราก็ปลูกแล้วรดน้ำอาทิตย์ละ1ครั้งจนฝ่ามันจะโตอะค่ะจนฝ่าจะถึง6 เดือนน่ะแล้วก็1ปุ๋ย2น้ำ3ดูพวกแมลงเราต้องใส่ใจมันด้วยใช้ปุ๋ยขี้ไก่นะคะมีปุ๋ยเคมีมั่งคือสูตรเสมอ16 16 16แต่16เนี่ยเราจะใส่เดือนละ1ครั้งตอนเล็กอะแต่ไม่ไปใส่เยอะนะคะใส่นิดเดียวเพราะใส่เยอะไม่ได้มันเค็มเพราะจนโตที่มันออกลูกที่เราห่อแล้วอะเราก็จะใส่ขี้ไก่ด้วยแล้ว1เดือนไปแล้วเราก็ใส่16สูตรเสมอใส่ลงไปแล้วก็เว้นเดือนใส่เดือนเว้นเดือนใส่ปุ๋ยตามค่าที่วิเคราะห์ดินเนี่ยก็ต้องเอาไปให้หมอดินเขาตรวจสภาพดูว่ามันต้องใส่อะไรเพิ่มอะไรลดตรวจแล้วถ้ามีค่าดินเนี่ยเขาก็จะให้ใส่ปุ๋ยที่เขาจะบอกมาว่าค่าดินตรงนี้น้อยนะให้ใส่ตัวนี้ค่าดินตรงนี้มากให้ใส่ตัวนี้ลดลงก็ลดต้นทุนไปเยอะเลยแล้วก็ทำให้ฝรั่งเราดีด้วยตรงแรกๆปลูกเลย6 เดือน6 เดือนเนี่ยมันจะเริ่มออกลูก6 เดือนเนี่ยมันยังเล็กต้นหนึ่งเนี่ยเราจะเอาไว้ได้ประมาณลูกหนึ่ง2ลูกทีนี้มันก็จะไปโตขึ้นมาเราก็จะเริ่มห่อไปเรื่อยค่ะ6 เดือนนี้มันจะมีลูกแล้วเราก็เริ่มทยอยห่อได้ต้นละ2ลูก2ลูกทีนี้ก็ได้เรื่อยเลยจนต้นแก่จนถึง10 ปีอ่ะถ้าดูแลดีๆอ่ะ ในการห่อนะคะเราก็ต้องเด็ดตรงนี้มันออกนะคะเพราะว่าป้องกันแมลง มันจะเข้าไปอยู่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็เลือกลูกที่มันสวยลูกที่ไม่สวยเราก็เด็ดออกถุงห่อของเราก็คือใส่กระดาษไว้ข้างในถุง6 คูณ 14นะคะเราก็จะสวม แล้วเราก็จะจับข้างเข้าไป แล้วเราก็จะผูกเชือก
อีก45 วันเราก็เก็บได้
นี่แล้วก็เสร็จค่ะอย่างนี้ก็คือเสร็จแล้ว
ถ้าเราเดินมาเจอแบบนี้นะคะ เนี่ยเราจะเด็ดลูกข้างๆเนี่ยออกเลยค่ะ มันลูกกลางตรงกลางถึงจะโตนะคะ เนี่ย เราจะเด็ดริมๆออกเลยนะคะ เนี่ย ถ้าไม่เด็ดมันจะไม่โต เนี่ยเรามาเจออย่างนี้เราจะหลูดใบออกไว้ แล้วเราจะหลูดใบไว้ อย่างเงี้ยถ้าไม่มีลูกก็คือเขาไม่มีแล้วเราก็เด็ดเลย แล้วมันก็จะไม่สูงมาก ถ้าเราจ้างเขาห่ออ่ะบางทีเขาก็หลูดใบให้ บางทีเขาก็ไม่หลูดให้
มีโรคอะไรบ้างที่เราเจอตอนเนี้ยที่เป็น
เพี้ยแป้งเพี้ยแป้งเนี่ยเพี้ยแป้งอย่างเดียวที่เรา
ใช้แป้งอย่างเดียว
ถ้าอยาก
เจอกันบ่อยๆคือว่าเนี่ยฝนชุกๆอย่างเงี้ยเพราะเราฉีดยาฉีดอะไรไม่ได้ มันเพี้ยแป้งมันก็จะเกิด
แล้วถ้าเกิดมีเพี้ยแป้งนี่เราจัดการยังไงคะเราดูแลยังไง
ไตชีวภาพแล้วก็ไตโคเดอร์มาผสมกันแล้วก็พ่นค่ะอาทิตย์ละ1 ครั้ง
ตอนแรงๆก็ไม่ต้องฉีดบ่อยถ้าตอนฝนชุกๆอย่างเงี้ยต้องฉีดบ่อยๆเพราะว่าเพี้ยแป้งมันจะเกิดค่ะใส่เชื้อราเข้าไปแค่นั้นเองไม่ต้องไปใส่อะไร
ก็คือที่นี่ก็คือเราจะเน้น
ค่ะค่ะ
วิธีการทางธรรมชาติเนาะเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเป็นผลไม้ที่ผู้บริโภคเนี่ยรับประทานโดยตรงคือเราทานทั้งผิวเขาเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
ทั้งเปลือก
ดังนั้นชาวสวนหนองข้อก็คือจะใส่ใจกับผู้บริโภคก็คือผลิตตามมาตรฐาน
ใช่
GAP แล้วก็
ค่ะ
มุ่งเน้นใช้วิถีธรรมชาติใช้สารชีวพันธุ์ในการควบคุมโรคและแมลงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โรคแมลงเนี่ยของสวนประสงค์เราเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะโรคแมลง
มันมีค่ะเหมือนอย่างโรคจุดอย่างเงี้ยก็คือว่าเราต้องฉีดยาเชื้อราช่วงเนี้ยฝนมันชุกอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนกันทุกสวนนั่นแหละแต่ถ้าเราฉีดยาเชื้อราบ่อยๆมันก็จะไม่ค่อยเป็น
แล้วเรื่องของโรคอื่นๆที่เราเจอที่เป็นปัญหาให้กับชาวสวนฝรั่งหนองคอกของเรามีอะไรอีกคะ
คือมันจะเป็นรากปม
ค่ะ
ฝรั่งมันจะเป็นรากปมพอมันเป็นรากปมแล้วทีนี้มันก็ตายเพราะว่าเกษตรอะไรเขาก็เข้ามาช่วยเราไม่ได้ทั้งนั้นนะมันเป็นไส้เดือนฝอยนะคะ
มีวิธีการจัดการยังไงกรณีที่เราเจอไส้เดือนฝอยลงแปลงอย่างนี้ค่ะ
ก็มันถ้ามันเหลืองขึ้นมานะคะแล้วก็ต้องถอนทิ้งค่ะแล้วก็ไถที่หมักเอาไว้ทำแปลงใหม่แล้วเดี๋ยวเราก็หาต้นที่สมบูรณ์มาปลูกใหม่ค่ะมาทิ้งไว้เป็นปีเลยนะคะ
ก็คือเป็นการตัดวงจรของโรคแล้วก็ใช้ต้นพันธุ์ที่แข็งแรง
ใช่ใช่ใช่ ใช่
จากแหล่งที่เชื่อถือได้นำมาปลูกใหม่ในพื้นที่เพื่อเป็นการตัดวงจรแล้วก็
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ป้องกันโรคนะคะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ปกติเราจัดการหญ้าในแปลงเรายังไงคะประสงค์
ใช้เครื่องตัดค่ะใช้เครื่องตัดเอาป้าตัดเองป้าตัดเองอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ตัดครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าถ้ามันไม่รกเนี่ยไอ้ศัตรูมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะเรื่องโรคถ้าเราตัดเตี้ยนๆก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะใส่เอง
แล้วอัตลักษณ์ของหนองข้างคอกเราจะรู้ได้ยังไงว่าไปซื้อฝรั่งแล้วเนี่ยแหละหนองข้างคอกของแท้แน่นอนเราดูยังไงคะ
อัตลักษณ์คือต้องดูตูดมันนะคะคือเราไม่มีตรงนี้มันนี่ตรงนี้เราจะปิดออกก่อนห่อนะคะถ้ามีตรงนี้โผล่มาคือไม่ใช่หนองคอก นี่เราจะดูตรงนี้นะคะอันนี้พอมันบานเต็มที่แล้วเนี่ย นี่คือแก่แล้วค่ะตัดเลยนะคะ ตัดเลย นี่จะออกมา สวยงามตามท้องเรื่องเลย อันนี้มันยังต้นสาวอยู่นะคะมันใหญ่ เหมาะสมก็คือลูกประมาณครึ่งโลฝาค่ะ ก็2 ลูกโล
ขาวเป๊ะ
อันนี้กิโลนึงนะเนี่ย
พอถึงกำหนดตัดพ่อค้าเขาจะมารับนะคะ35 บาทถึง50 บาทตรงช่วงนี้ราคานี้อันนี้ใหญ่มากเลยนะคะ
มันเป็นยังไง
เท่ากับหน้าคนเลยค่ะ
ฝรั่งกลมสาลี่กับกิมจูของหนองข้างคอกนะคะมันถือว่าเป็นหนึ่งในผลไม้อัตลักษณ์ของจังหวัดชลบุรีเนาะอัตลักษณ์ของเขาเนี่ยมันก็มาจากสภาพภูมิอากาศสภาพภูมิประเทศที่มันเหมาะสม
ค่ะ
อยากจะรู้ว่าภูมิอากาศหรือภูมิประเทศของหนองข้างคอกเราเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงคะเดี๋ยวเริ่มจากดินก่อนเลยดินบ้านเราเป็นยังไงคะ
ค่ะ
เป็นดินบนทรายปลูกฝรั่งแล้วมันจะหวานกรอบ
ก็คือเป็นดินร่วนปนทราย
ดินร่วนปนทราย
ที่มันไม่อุ้มน้ำมากเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
ก็คือเหมาะสมนะคะทำให้ฝรั่งมีรสชาติค่อนข้างจัดก็คือหวาน
ค่ะ
กรอบแล้วก็สภาพอากาศเราเป็นยังไงคะ
คืออากาศไม่ร้อนมากอ่ะมีแดดลำไรแล้วก็มีเมฆเยอะๆอย่างเงี้ยฝรั่งชอบ
ถ้าฝนชุกไปก็ไม่ดีมันจะเหลือง
ค่ะ
ฝนชุกก็จะเหลือง
อันนี้ก็คือ ชลบุรีฝนไม่ชุกมาก
ค่ะไม่ชุกมากน้ำไม่ท่วม
เราอยู่ใกล้ทะเลเนาะเรา
ใช
ค่ะน้ำไม่
อยู่ใกล้ทะเล
่
ท่วมจ้ะ
ดังนั้นอุณหภูมิตลอดทั้งปีเนี่ย
ใช่ใช่
ค่อนข้างที่จะคงที่แล้วก็สม่ำเสมอ
คงที่ ค่ะค่ะ
ดังนั้นก็เลยส่งผลให้กับไม้ผลเนี่ยเขา
ค่ะ
อยู่ในสภาพที่มันเหมาะสมกับการปลูกและเรื่องของน้ำบ้านเราใช้น้ำจากแหล่งไหนเพียงพอไหมยังไง
เหมาะสมดี
น้ำเพียงพอเพราะเราขุดสระเอง
น้ำยังพอมีสระเรามีสระ
มีสระอยู่3 ลูกเพราะมีน้ำใช้ทั้งปีไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องไปเอาน้ำ ประปา
ก็คือเตรียมความพร้อมในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เดินระบบน้ำเข้าแปลงปลูกโดยวางเป็นระบบสปริงเกอร์
ใช่
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะ ลดการใช้แรงงานนะคะแล้วก็เข้ามาบริหารจัดการในสวนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นหนึ่งในคุณภาพของหนองคอกที่มาจากสภาพภูมิศาสตร์ที่ส่งผลให้กับฝรั่งหนองข้างคอกเนี่ยเขามีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ที่มีเนื้อหวานกรอบอร่อยแล้วก็รสชาติจัดกว่าที่อื่นนั่นเองถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถูกค่ะ
ค่ะ
ฝรั่งเนี่ยค่ะตั้งแต่ปลูกจนให้ผลผลิตเนี่ยใช้ระยะเวลานานขนาดไหนคะ
เวลาปลูก8 เดือนคือเราเก็บผลผลิตได้แล้ว8 เดือนเนี่ยเราคือเก็บได้เรื่อยๆเลยห่อไปเนี่ยเก็บทุกอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งมากน้อยก็ต้องเก็บได้ทุกอาทิตย์เลยไปถึง10 ปีอ่ะ10 ปีเราจะเปลี่ยนสวนเนี่ยเราก็ต้องทำสวนใหม่ไว้แปลงใหม่ไว้รอที่เราจะถอนอันเก่าเนี่ยแล้วเราก็มีสวนใหม่รองรับคือเราจะไม่ขาดช่วงเลย
เก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปีมีเงินเข้ามาทั้งปี
ใช่
ใช่
ก็คือดีไหมคะปลูกฝรั่งเนี่ย
ดีค่ะดีมากเลยคือไม่เหนื่อยมากมีเวลาพักผ่อนทำฝรั่ง
ดีมากเลยค่ะ
<laughs> แล้วก็มีได้รายได้ทุกอาทิตย์เลยไม่ขาด
ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะต้นนี้มีอายุประมาณกี่ปีแล้วคะเจอีท
10 ปีแล้วค่ะ
แต่ว่าต้นเขาไม่ได้ใหญ่มากเราทำยังไงคะให้ต้นเขามีขนาดเท่านี้อะค่ะ
เด็ดยอดรูดใบเอาไว้ตลอดเลยเวลาเข้าสวนเนี่ยเราก็มีกรรไกรมาด้วยอันไหนที่ไม่ใช้เราก็ตัดทิ้งตัดออก
ก็เด็ด
คือเราเข้าสวนนะสมมติกิ่งมันเป็นอย่างนี้นะเราก็จะรูดใบเด็ดยอดมันไว้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแตกตามนี้นะคะ แล้วมันก็จะออกมาเป็นเตี้ยอย่างนี้ค่ะ จะขึ้นมา แล้วกิ่งแขนงที่มันไม่ออกลูกแล้วเนี่ยเราก็ตัดมันทิ้งไปอันนี้มันต้นเก่าแล้วนะอันนี้10 ปีแล้วเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับต้นใหม่ต้นใหม่นะมัน คือมันจะสูงใหญ่คือเรายังทำไม่หมด
เราจะหลูดใบให้มันเพื่อให้มันเตี้ย เตี้ยแล้วมันจะแตกดีแล้วก็เด็ดยอดไว้แล้วมันจะได้ไม่สูง การฉีดยาฉีดอะไรก็สบายเวลาห่อก็สบายถ้าเป็นกิมจูลูกขนาดนี้ห่อได้แล้วนะคะเนี่ย มันไม่เหมือนกับกลมสาลี่กิมจูมันต้องห่อ
เนี่ย
ไวกว่ากันค่ะเนี่ยกิมจูห่อได้แล้วขนาดนี้
เรามาเราก็ห่อเลยเนี่ย
พอเด็ดตูดมันออกแล้วก็จะห่อเลยเนี่ยขนาดนี้ห่อได้นะคะกิมจูเนี่ยเราจะเด็ดอันนี้ออก แล้วก็ห่อกิมจูกับกลมสาลี่นะคะมันมีความแตกต่างกันคือกิมจูเนี่ยมันจะเป็นกลีบแบบฟักทองเนี่ยลูกมันจะไม่เหมือนกันกลมสาลี่เขาจะลูกกลมๆแล้วแต่กิมจูเนี่ยเขาจะเป็นลูกแบบนี้แต่เวลาเราห่อเราต้องเด็ดแต่ของนครปฐมเขาไม่เด็ดเขาของเขาจะปล่อยไว้ตูดมีตูด
มันจะลูกกลม
แต่ของเราจะเด็ดอย่างนี้แล้วเราจะห่อไว้แล้วเดือนครึ่งก็ตัดได้เหมือนกันแต่ถ้าดูต้นน่ะจะไม่รู้เพราะก็จะเหมือนกันกลมสาลี่กับกิมจูแต่ต้องดูลูกเพราะลูกจะไม่เหมือนกันลูกเขาจะเป็นแบบกลีบแบบฟักทองเพราะต้นเนี่ยเขาเหมือนกันหมดไม่แตกต่างกัน
กิมจูนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะพอเวลาเราจะห่อเนี่ยเราก็เอาก้นมันออกเนี่ยเอาออกให้หมดเลยว่าไม่ให้แมลงมันเข้าไปอยู่ตรงนี้ เวลาเราห่อแล้วลูกมันจะสวย
แล้วทีเนี้ยรสชาติของฝรั่งอายุเยอะกับฝรั่งที่เราเพิ่งปลูกใหม่ๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันไหมคะ
มันแตกต่างค่ะฝรั่งอายุเยอะมันจะหวานกว่ากับ
แตกต่าง
อืม
ฝรั่งใหม่เพราะฝรั่งใหม่เนี่ยลูกมันจะใหญ่มากแล้วแต่ฝรั่งอันนี้มันจะลูกเล็กๆมันไม่โตแล้ว
ค่ะ อ่า อ่า
แต่ว่ามันจะหวานกว่าหวานกรอบอร่อยกว่ากัน
แสดงว่ายิ่งแก่ยิ่งหวานนะคะ ต้องแบบนี้นะคะยิ่งแก่ยิ่งหวาน
<laughs> ถูกยิ่งแก่ยิ่งหวาน
ใช่
ใครอยากปลูกฝรั่งมาที่หนองข้างคอกเลยค่ะเพราะมีต้นพันธุ์ขายอยู่มีการวิธีแนะนำให้ปลูกเสร็จเลย
ทำไมต้องมาหนองข้างคอกคะดียังไงพันธุ์บ้านเราดียังไง
เพราะพันธุ์บ้านเราดีกว่าที่อื่นทั้งหมดเลย หวานกรอบอร่อยมาก
ต้นพันธุ์แข็งแรงเนาะแล้วก็เป็นพันธุ์ดั้งเดิมแท้แน่นอนนะคะไปปลู่กก็ไม่มีโรคและแมลงแล้วก็จะได้ฝรั่งที่
<laughs> ดัง ใช นี่สวยงามแบบนี้
สวยงาม
มาถึงสวนต้องชิมฝรั่งนะคะหวานกรอบอร่อยมากเลย
ปลอดสารพิษนะคะ
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษใครมาก็ชิมได้เลยค่ะ
อ๋อกรอบมาก ปลอดสารพิษนะคะ
ปลอดสารพิษไม่ต้องกลัวกินได้เลยหวานกรอบอร่อย
ตอนนี้เกษตรกรฝรั่งแปลงใหญ่มีการรวมกลุ่มกัน54รายที่ทำแปลงใหญ่ร่วมกันนะคะทำกรมสาลี่แล้วก็กิมจูแล้วก็หงเป่าสือตอนนี้มี 3,000 ค่ะแล้วก็มีสำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรีเข้ามาช่วยส่งเสริมลดต้นทุนในการทำฝรั่งหนองข้างคอกนะคะส่งเสริมทำปุ๋ยหมักเรื่องทำเชื้อราไตโคโดมาเนี่ยค่ะที่ให้ฉีดฝรั่งเนี่ยค่ะคือลดต้นทุนเยอะมากเลยไปดูเขาทำน้ำฝรั่งฝรั่งอบแห้งเขามีเครื่องทำให้เราดูเลยว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ถ้าเรามีฝรั่งล้นตลาดให้เราทำแบบนี้แบบนี้บอกที่เขาบอกมาแต่ฝรั่งเรามันไม่มีล้นตลาดมันไม่มีขายมันไม่พอขายส่วนใหญ่ เราจะขายผลสดแล้วก็มีการแปรรูปด้วย คือเขาจะทำฝรั่งหยี น้ำฝรั่ง ฝรั่งกวน ขายทั้งลูกใบเอามาทำน้ำยา ไปทำยาสระผมไปทำน้ำยาล้างจาน เพิ่มผลผลิตให้ชาวสวนได้หลายอย่างเลยค่ะ กิ่งพันธุ์ด้วยค่ะ กิ่งตอนนะคะ แล้วก็ตอนกิ่งขายด้วย คือฝรั่งทั้งต้นเนี่ยขายได้หมดทุกอย่าง <laughs> แต่ก็ต้นไม่ถึงใบเลยค่ะ ใครที่มาเที่ยวชลบุรีนะคะ แวะมาเที่ยวสวนฝรั่งหนองคอกนะคะ แล้วก็ไปไหว้พระธาตุนะคะ พระมหามิ่งโมลีศรีบุรพาศรัทธาหลวงพ่อศรีหมอก ฝรั่งหนองคอกรสดี บารมีหลวงปู่ช้าง ก็ลองแวะมาชิมฝรั่งหนองคอกดูนะคะ ว่าอร่อยมาก ผิวสวยนะคะ หวานกรอบ เป็นของฝากได้นะคะ ฝรั่งหนองข้างคอก